สวัสดีค่ะ นางสาวพัสนันเจริญรัตน์ 66034199 Sec 724 Digital Media สาขาแอนิเมชันและ Visual Effect ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องชนวนการเกิดสงครามโลกครั้งที่1พร้อมแล้วก็ชมได้เลยค่ะ ชนวนจริงๆในการเกิดสงครามโลกครั้งที่1ก็มีมากมายนะคะ แต่ว่าเราจะหยิบยกมาเล่าชนวนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการลอบสังหารอาร์คดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงซาราเจโวประเทศบอสเนียปัจจุบันเนาะ ก็ได้มีนักศึกษาชาวเซิร์ฟคนหนึ่งที่เขาอยู่กลุ่มมือมืดที่เป็นกลุ่มแบบว่าลอบสังหารท่านนะเนาะคือ นักศึกษาชาวเซิร์ฟคนนี้ก็มีชื่อว่ากาฟริโรปรินซีฟค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ วิ่งฝ่าฝูงชนมาเลย วิ่งฝ่ามาหยิบปืนมายิงปั้งเข้าใส่อกท่านอาร์คดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์สวรรคตคารถเปิดประทุนค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวาย รัฐบาลออสเตรียฮังการีก็ได้ทราบเหตุการณ์นี้ จึงมีข้อเรียกร้องส่งไปที่ประเทศเซอร์เบียให้ทางเซอร์เบีย ตอบกลับ คำร้องภายใน 48 ข้อทั้งหมด ซึ่งไอ ข้อเรียกร้องของเขาอ่ะมันก็จะมีหลายข้อมากมาย ก็จะมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กลับไปที่ประเทศเซอร์เบียซะหรือไม่ก็เรียกร้องค่าความเสียหายทางเงินแบบต้องชดใช้นะ ซึ่งเซอร์เบียก็ตอบกลับแต่ไม่ทุกข้อค่ะ จึงทำให้จักรวรรดิออสเตรียฮังการีก็เขาก็ไม่พอใจอย่างมาก การที่ไม่พอใจจึงทำให้ประกาศสงครามกับประเทศเซอร์เบียค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อทั้งสองประเทศได้ประกาศสงครามกัน จึงมีคู่สงครามตามมาอีกมากมายเนื่องจากพันธมิตรและการช่วยเหลือกัน เช่น รัสเซียช่วยเหลือเซอร์เบีย อังกฤษและฝรั่งเศสช่วยเหลือเซอร์เบีย เยอรมันช่วยเหลือออสเตรียฮังการี ออตโตมันช่วยเหลือออสเตรียฮังการี จึงทำให้สงครามบานปลายไปทั่วยุโรปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ และทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่1นั่นเองค่ะ จบไปแล้วสำหรับการเล่าเรื่องชนวนการเกิดสงครามโลกครั้งที่1นะคะ ก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดหรือข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ขออภัยผู้ฟังมาด้วยนะคะ